สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตา Little Tarot นะคะ วันนี้จะมาอ่านไพ่เล่าเรื่องค่ะ มาดูสถานการณ์ความรักของใครใช่ของคุณหรือเปล่านะคะ วันนี้จะมาเปิดด้วย The Right Seer Tarot นะคะ The Right Seer Tarot สำรับนี้นะ The Right Seer Tarot สำรับนี้นะจ๊ะ แล้วมา ให้ไพ่แนะนำนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับใครคนนี้นะคะ ผ่านพี่ไพ่ Wisdom Oracle Card สำรับนี้นะ สีแดงนะคะ สำรับนี้รวมทั้งความรู้สึกนะคะ กับสิ่งที่เขาอยากทำนะคะ ผ่านไพ่ Romance Angel สำรับสีชมพูนี้นะคะ มาดูนะเป็นสถานการณ์ความรักของใครนะคะไพ่เล่าเรื่องในวันนี้นะคะ การอ่านไพ่อ่านคำทำนาย พลังงานอาจจะมีตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่านี้มากกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่ว่าดวงเราสมพงษ์กันหรือเปล่านะคะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการดำเนินความสัมพันธ์กับคนรักคู่รักของคุณเท่านั้นนะคะ ไม่เครียดจนเกินไป ไม่อินจนเกินไป ไม่ซีเรียสจนเกินไปนะคะ เขาคือดวงโดยรวมนะคะ พี่ไพ่ที่เปิดมาคือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทนะคะ ทักแชทผ่านทางไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามนะคะ จะต้องเอ่อมีคิวนะคะ ก็ทักมาสอบถามก่อนนะคะ มีหลากหลายแพ็กเกจนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทุกการสนับสนุนทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูดวงส่วนตัวก็ดีนะคะ เอ่อ Super Chat Super Thanks ก็ดีนะคะ หรือ เอ่อ เป็น member ทางช่องทาง YouTube ก็ดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากชอบคลิปนี้นะคะ อยากอยากจะสนับสนุนนะคะ เป็นค่าครูให้กำลังใจก็ปุ่มด้านล่างค่ะ ปุ่มคำว่า Super Thanks ปุ่มขอบคุณนะคะ หรือถ้าใครไม่กด skip ข้ามก็จะขอบคุณมากๆนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่เล่าเรื่องในวันนี้พี่ไพ่ อยากบอกเรื่องราวความรักของใคร ใช่ของคุณหรือเปล่าไปกันเลยจ้า มีวันที่เกี่ยวข้องนะ วันอะไรมั่งคะ มีวันอังคารค่ะ มีวันพุธนะคะ มีวันศุกร์ มีวันเสาร์ แล้วก็สุดท้ายวันอาทิตย์นะคะ วันที่เกี่ยวข้องกับไพ่เล่าเรื่องในวันนี้ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ดี หรือตัวเขาเองก็ดีนะคะ ขออนุญาตนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของพวกคุณทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ไพ่เล่าเรื่องในวันนี้ สถานการณ์ความรักในวันนี้เป็นของใครคะ ตาลขอดูลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายเพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว คุณก็นำไปปรับพลังงานว่า ตรงกับฝั่งใดฝั่งไหนนะคะ มาดูนะคะ ใบแรกนะคะ พลังงานลักษณะความสัมพันธ์อ่า เป็นคนที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบค่ะ ไพ่ธาตุไฟเกิดขึ้นใบแรกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานของหมายเลขสิบวันที่สิบเดือนสิบได้นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างมีภาระความรับผิดชอบหรือตัวคุณเองก็ดีนะคะ ตอนนี้มีแผนหรือเปล่าคะว่าจะโยกย้าย ย้ายที่อยู่ ย้ายตำแหน่ง ย้ายงานอะไรหรือเปล่าคะ จะได้ จะได้มีการเดินทางนะคะ ช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ดีนะ ช่วงนี้นะ จะได้มีการโยกย้ายไปไหนกันเอ่ยนะคะ มาดูค่ะใบนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตค่ะ เกี่ยวกับความรักนะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ พลังงานของหมายเลขสิบหก วันที่สิบหกนะคะ Tower ค่ะ คนวันอังคาร นะคะ อืม คนวันอังคาร เอ่อ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าสายฟ้าฟาดนะคะ และมีไพ่ของการเดินทางการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ใบนี้นะ คุณ คุณคนนี้หรือคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาขวานผ่าซาก คนตรงๆค่ะ พูดจาแรง อ่ะ เป็นคนแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าได้โมโหแล้วนะ เออ เอาฉุดไม่อยู่เลยนะ คนคนนี้นะ หรือตัวคุณก็ดีนะ ลักษณะความสัมพันธ์ทำไมอ่ะ มันช่วงนี้เป็นยังไงคะ นะ เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วแบบเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลัน จะต้องได้ย้ายไปไหน จะต้องได้มีการเดินทางนะคะ เออ ใครที่กำลังรอนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์บางคนก็ยังไม่ได้พูดอะค่ะ ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้บอกนะคะ จะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วทันใจนะคะ เรื่องคนคนนี้จะเข้ามาพูด เข้ามาเปิดเผยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ Knight of Cup ไปนี้ผ่านทางสื่อโซเชียล การเดินทางมาหานะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะ บางคนก็จะได้รับข้อความก่อนนะคะ ทักแชทมาอะไรอย่างนี้นะคะ รวมทั้งจะมีของขวัญมาให้นะคะ ของขวัญแทนใจนะคะ เกิดความรู้สึกดีๆ ความโรแมนติกขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้นะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกขึ้นมานะคะ มาค่ะ มาดูใบนี้นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ อุ๊ย เด้งออกมานะคะ อาจจะพูดถึงสองคน <laughs> คุณไปดูนะว่าพลังงานไหนตรงกับคุณนะคะ ไพ่เด้งออกมาสองใบนะคะ ผู้หญิงผู้ชายนะคะ feminine เอา feminine ก่อนนะคะ ฝั่งผู้หญิงนะคะ คุณฝั่งผู้หญิง คุณเป็นคนที่ ชัดเจน ตรงไปตรงมา เป็นผู้หญิงที่เคยผ่านความรักความเจ็บปวดความเสียใจในอดีตมานะคะ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมา ผ่านการเลิกลามาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแต่งงานนะคะ ผ่านคู่ชีวิตมาที่เสียใจเจ็บช้ำมานะคะ แล้วตอนนี้คุณเป็นคนที่เก่งมากๆ สามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเอง ฉันไม่ง้อใคร ฉัน มีมือมีเท้านะฉันทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องง้อใครตอนนี้คุณโฟกัสในหน้าที่ของการงานความมั่นคงความเป็นตัวตนของคุณมาเป็นอันดับแรกนะคะ เป็นผู้หญิงเก่งและแกร่งด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ พลังงานของ masculine นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก บอกเลย เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ ไม่ว่าคุณจะทำงานสายอาชีพอะไร เป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บริหารธุรกิจของคุณเองก็ได้นะคะ หรือเป็นผู้บริหารของสายงานองค์กรใหญ่ๆนะคะ คุณมี power อ่า มีความเป็นผู้นำแล้วคุณค่อนข้างหน้าตาดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาอย่างไร แต่คุณมีพลังงาน energy ของความเป็นผู้ชายนะคะ บึกบึน มีความเป็นผู้นำแล้วก็มี คนปลื้มคุณมากนะคะ มองคุณเป็นไอดอลอะไรอย่างนี้เลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะคะ รู้ว่าต้องการอะไรกับชีวิตตัวเองนะคะ เป้าหมายชัดเจนในชีวิต <laughs> คุณมีเป้าหมายไว้พุ่งชนเลยอะนะ ไม่ว่าคุณตั้งเป้าหมายอะไรในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะทำตามแบบนั้น แล้วก็จะทำให้ได้สำเร็จนะคะ ลักษณะของคุณจะเป็นแบบนี้นะ มีแรงผลักดันในตัวเองอยู่เสมอๆนะคะ คุณผู้หญิงก็คุณเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ประมาณนี้เลยนะ พลังงานของตัวตนของคุณและเขานะคะ แล้วตาลขอดูนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะคะ จะเป็นเช่นไรต่อนะคะ ให้พี่ไพ่บอกเลยนะคะ เปิดห้าใบก่อน ถ้าไม่ชัดเจนขอขยายอีกห้าใบสุดท้ายนะคะ จะเปิดแค่ประมาณสิบห้าใบนะจ๊ะ ลักษณะความสัมพันธ์จะดำเนินทิศทางเป็นแบบไหน ตารู้สึกว่า หลักๆ คนที่เข้ามารับชมคุณยังไม่ได้รับความรักจากคนคนนี้ ความรักของคุณยังไม่ชัดเจน เพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาเนี่ย มีการรอคอยนะคะ พลังงานของหมายเลขสองวันที่สองเดือนสองค่ะ ขอเปิดก่อนนะคะ อ่านตัวเลขก่อนละกัน เดวิลค่ะ ตัดกันไม่ขาดค่ะ พลังงานของหมายเลขสิบห้าค่ะ ชาวมังกรนะคะ Two of Cups ขึ้นคู่แท้ค่ะ คุณกำลังดีลกับคนที่เป็นคู่แท้คู่ที่เคยมีสันทะ ขออภัยนะ คู่ที่เคยมีพันธสัญญาผูกพันกันมานะคะ จากอดีตนะ ตารู้สึกว่ามี soul connection ถึงกันนะ สื่อสารผ่าน ใจเชื่อมใจ อ่า ความรู้สึกอะไรอย่างนี้นะคะ มีความแตกต่างกันนะ คุณและเขานะ พลังงานของหมายเลขสองอีกแล้วจ้า ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ยังไม่สามารถลืมกันได้เลยอะ ตารู้สึกว่าคุณรู้จักกันแล้ว พบเจอกันแล้ว มีเคยมีอะไรบางอย่างร่วมกันมา ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางสายงานก็ดีนะคะ ผ่านทางเพื่อนก็ดีนะคะ หรือเคย เคยคบกันก็ดีนะคะ แต่เป็นความรักที่ไม่สามารถลืมกันได้นะคะ พลังงานของหมายเลขห้าวันที่ห้านะคะ The Fool ตอนนี้ต่างคนต่างโฟกัสค่ะ โฟกัสตัวเองเป็นหลักเลยนะ คุณก็โสดเขาก็โสดนะคะ พลังงานของหมายเลข ห้าสิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบสอง นะคะ ขอเปิดอีกห้าใบนะ ขอเปิดอีกห้าใบนะ แล้วก็จะอ่านรวมๆเลยนะคะ Ten of Swords โอ้ มีการแบบว่า ต่างคนต่างต้องโฟกัสที่ตัวเองจริงๆนะ ตอนนี้ความรัก ความรักก็มีอยู่ค่ะ ความแบบ ความต้องการ ความอยากผูกพัน ผูกมัดเนี่ย มันมี มีมากด้วยนะคะ แต่ว่าต่างคนต่างต้องไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของอาชีพของตัวเองนะคะ Ten of Ten of Swords ขึ้นมา มันเกิดการเดินห่างกันไป จบกันไป นิ่งกันไป สิบ วัน สิบ เดือน สิบ สัปดาห์นะคะ พลังงานของหมายเลข สิบ วันที่ สิบ เดือน สิบ นะคะ พลังงานของหมายเลข สาม วันที่ สาม เดือน สาม นะคะ ตารู้สึกว่าธาตุขึ้นครบเกือบทุกธาตุแล้วนะ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุดินขึ้นยังเอ่ย ธาตุดินขึ้นแล้วนะคะ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ขึ้นครบทุกธาตุแล้วนะคะ แล้วไงต่อคะเนี่ย ต่างคนต่างไปมุ่งเน้นในเรื่องของอาชีพกันจังนะคะ มุ่งเน้นในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองนะคะ เราจะต้องพร้อมก่อน เราจะต้องโอเคก่อนนะคะ บางคนนะมี plan นะ คุณก็รักกันดีนะคะ รักกันดีเลยแหละนะ วางแผนแล้วค่ะ จะสร้างบ้านนะคะ ไปเนี้ย Three of Pentacles คือการสร้างบ้าน ปรึกษาหารือวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ บางคนก็ไปโฟกัสแบบว่าทำเงินก่อนนะคะ ตอนนี้นะ เพื่อความมั่นคงในอนาคตนะ บางคนก็จะต้องเดินจากกันไปนะคะ มีหลากหลายพลังงานนะ คุณดูว่าตรงกับคุณ ว่าพลังงานไหนตรงกับคุณนะ จากกันไปเพื่อโฟกัสนะคะ จะได้มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนค่ะนะ Ace of Pentacles ขึ้นนะคะ จะได้มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนนะคะ ทางความรักความสัมพันธ์ Chariot มาแล้วค่ะ นะ แน่นอนค่ะ แน่นอนนะ จะได้มีการเดินหน้ากันต่อแน่นอนค่ะ Six of Swords นะ ความรักที่ผ่านมานะคะ บางคนบางพลังงานอาจจะต้องเดินจากกันก่อน เพื่อความมั่นคงของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ จะต้องมีพร้อมก่อนนะคะ ความรักมันถึงจะตามมานะคะ ได้มีการเดินหน้าต่อแน่นอนนะ Six of Swords ใบนี้นะ ความรักยังคงอยู่ค่ะนะ แล้วคนนี้เขาจะเข้ามาแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่า Tower ขึ้น Chariot คนคนนี้ลักษณะของเขานะ อาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้นะคะ วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะคะ คนคนนี้คุณคาดเดาเขาไม่ค่อยได้ <laughs> ตาลบอกอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเขาหลักๆอ่ะ มันมีทั้งธาตุดินและ Chariot ขึ้นอ่ะ คือเขาไม่แสดงความรู้สึกของเขาออกมาสักเท่าไหร่นะคะ ต่อคุณที่มีต่อคุณ แต่เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานอาชีพของเขาเป็นหลักก่อนนะคะ ถ้าตารู้สึกว่าตัวเขาถ้าเขายังไม่พร้อม ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาจะไม่โฟกัสค่ะ แต่ความรักที่มีให้คุณน่ะมันมีนะ และเป็นรักเดียวด้วยนะคะ Two of Cups ใบเนี้ย เป็นรักเดียวรักแค่เราสองคนเท่านั้น ไม่มีตัวเลือกทางเลือกอื่นใด เป็นความรักที่ค่อนข้างเสน่หา อยากผูกพัน อยากผูกมัดมากๆ มันตัดกันไม่ขาดค่ะ มันยังอยู่ในหัว มันยังอยู่ในความรู้สึก มันอยู่ในความคิด มันอยู่ในจินตนาการ แต่ตอนนี้คุณต้องเดินจากกันก่อน เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นนะคะ ตารู้สึกว่าเขาจะกลับมาพร้อมกับความมั่นคงในอนาคต Ace of Pentacles ใบนี้ขึ้น ฝั่งคุณก็ดี ฝั่งเขาก็ดีนะคะ คุณช่วงนี้อาจจะมีโชคนะ มีโชคมีลาภนะคะ เข้ามานะคะ เขาจะมาเติมเต็ม คนคนนี้นะคะ เขาจะมาเติมเต็ม ให้คุณอะตารู้สึกว่าเขาจะเข้ามา support คุณนะคะ คุณและเขาจะเข้ามา support กันนะคะ Three of Pentacles Ace of Pentacles เนี่ย จะเข้ามาหนุนนำดวงกันดีจังเลยนะคะ นะ แต่ต้องผ่านระยะเวลานะ ผ่านระยะเวลานะ อย่างที่บอกนะคะ จะต้องได้มีการเดินจากกันนะ คุณกำลังดีลกับคนทางไกลนะคะ ลืมบอกนะ คนทางไกล คนในสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ Two of Wands ขึ้นนะ คนที่แบบ ยังคงเป็น passion ยังคงเป็นเป้าหมายหนึ่งเดียวในดวงใจนะคะ คุณและเขาติดต่อกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์เป็นส่วนใหญ่นะคะ ผ่านทางแชท ผ่านการทางโทร มากกว่าเห็นตัวจริงนะคะ แล้วก็เป็นชาวกรกฎ คนคนนี้อาจทำงานเกี่ยวกับยานยนต์ การขนส่ง การเดินทาง การท่องเที่ยว ชิปปิ้ง โกดังต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เกี่ยวกับต่างประเทศได้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศได้นะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ มีชาวกรกฎ ชาวมังกรเกิดขึ้นนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม ขึ้นครบทุกธาตุเลยนะคะนะ ถ้าคุณยังไม่ได้ คุณยังไม่ได้รู้ความรู้สึกของเขานะ เขารักคุณนะคะ แล้วก็รักคุณแค่คนคนเดียวด้วยนะคะ เขาจะติดต่อสื่อสารมาเร็วๆนี้แหละค่ะนะ มาเร็วๆนี้นะ ถ้าใครที่ห่างหายกันไปจบกันไปนะ จะได้มีการเดินหน้าต่อแน่นอนค่ะนะ เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นะ อาจจะต้องไปโฟกัสต่างคนต่างไปโฟกัสในหน้าที่ความมั่นคงของตัวเองก่อนนะจ๊ะ ไพ่ก็ออกมาค่อนข้างที่จะเคลียร์นะคะนะ ใครที่ยังไม่ได้รู้ใจ รู้ความรู้สึกของเขาก็จะได้รู้แล้วค่ะ คุณตัดกันไม่ขาดค่ะ คุณยังคงผูกพัน ยังคงลึกซึ้งทางความรู้สึก บางคนก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะคะ นะ ยังไม่ได้แบบต่างคนต่างอยู่ต่างอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ แต่ก็มีใจผูกพันกัน ยังคงรู้สึกถึงกันนะคะ ยังคงทวินหาต่อกันและกันอยู่ อะไรประมาณนี้นะคะ มาดู Oracle Card ว่าเขาอยากแนะนำอะไรนะคะ เกี่ยวกับลักษณะความสัมพันธ์นะคะ มาดู Oracle Card นะคะสำหรับนี้ว่าเขาอยากแนะนำอะไรทิศทางความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ Wisdom Oracle Card นะ วางไว้มุมนี้นะคะ เรามาเปิดกันทีละใบเลยนะ ตาลจะเปิดสักแปดใบนะ ขออนุญาตขยับสถานที่นิดหน่อย เอามาดูค่ะใบแรกนะคะ Here and now ที่นี่และตอนนี้แล้วนะ ความรักของคุณนะกำลังเติบโตกันนะคะกำลังได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกันที่นี่แหละ ตอนนี้แหละนะคะ ยังอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้ไม่ว่าอดีตจะผ่านอะไรมา หรืออนาคตอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณและเขานะ โฟกัสที่ปัจจุบันดีกว่านะคะ โฟกัสที่ปัจจุบันนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะนะ เปิดใจนะคะ เปิดใจ เปิดรับความรู้สึกคนคนนี้เข้ามาในหัวใจคุณเถอะนะคะนะ เปิดรับพลังงานความรักที่มีเข้ามานะคะ คุณจะค้นพบว่า มันมีอะไรมากกว่าที่คุณเห็นจากคนคนนี้นะคะ ตารู้สึกแบบนั้นนะ ไพ่ใบนี้ลองเปิดประตูหัวใจของคุณดูนะคะ เปิดรับพลังงานของเขาเข้ามาดูนะคะ คนคนนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณเห็น here and now ที่นี่และตอนนี้นะคะ พลังงานของหมายเลข สามสิบสอง นะคะ มาดูอีกหนึ่งใบค่ะ Round and round ความรักของคุณและเขา มันก็ยังคงเดินต่อไป เดินหน้าต่อไป ไม่มีวันจบ ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ นะ ยังคงต้องได้เดินกันต่อไป ความสัมพันธ์ยังคงดำเนินกันต่อไป ยังไม่จบค่ะ ความสัมพันธ์ยังไม่จบนะคะ จะได้มีเรื่องราวต่อไปในอนาคตอีกแน่นอน round and round นะคะ พลังงานของหมายเลข ยี่สิบห้า นะคะ ใครที่จบแล้วไม่จบค่ะ ความรักยังคงไปต่อนะคะ แล้วก็ clean it up นะคะ ชะล้างค่ะ ชะล้างพลังงานลบๆ energy ลบๆ ความคิดลบๆ ความคิดแย่ๆ ตัดมันทิ้งไป เคลียร์พลังงานของคุณให้ใสสะอาดนะคะ เปิดรับพลังงานที่ดีที่สุด energy ที่ดีที่สุด keep mind positive มีความคิดเชิงบวกเข้าไว้ ไม่ว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ หรืออนาคตจะเป็นเช่นไรนะคะมี mindset ที่ดีต่อการใช้ชีวิตคู่ ต่อการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ พลังงานของหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ อย่าคิดลบ อย่าคิดอคติ อะไรที่ยังไม่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งไปคิดนะคะ มาดูค่ะ อ่า Treasure Island นะคะ อุ๊ย มหาสมบัติ <laughs> พูดผิดพูดถูก มหาสมบัติกลางทะเลเลยนะจ๊ะ คนคนนี้นะ เป็นขุม ขุมสมบัตินะ เกราะ Treasure นะคะ เกราะ Treasure คนคนนี้จะเป็นแบบขุมสมบัติ เป็นแบบคนที่หายาก พูดง่ายๆ ตารู้สึกว่าเขาอะเป็นคนที่หายากมากๆนะ และเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นคนที่หายากมากๆ คุณไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครที่เขาพบเจอมาในชีวิตนะคะ เป็นสมบัติอันล้ำค่าที่ไม่สามารถประเมินค่าได้นะ คุณ คุณเก่ง คุณเก่ง คุณดูดี คุณโดดเด่น คุณสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะ พลังงานที่เขามองคุณนะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่เหมือนใครและเป็นคนที่แบบ มีคุณค่ามากๆนะคะ เป็นเหมือนเกาะกลางสมบัตินะคะนะหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้นต้องเป็นคุณนะคะ Treasure Island เกาะ Treasure นะคะ ตาลก็ไม่เข้าใจว่ามันคือเกาะอะไรนะ แต่พลังงานภาพใบนี้คือแบบ เป็นคนที่มีคุณค่ามากๆ เป็นคนที่ไม่เหมือนใครและหาได้ยากมากๆนะคะ คุณเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าคะ พลังงานของหมายเลขเก้าวันที่เก้าเดือนเก้าได้นะจ๊ะ มาดูพลังงานพี่ไพ่ค่ะ อีกหนึ่งใบ Time for a nap ถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อนแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องผ่อนคลายอ่ะพักผ่อนหลับตาลงสักนิดนึง อย่าเพิ่งไปคิด อย่าเพิ่งไปโฟกัสอะไรนะคะ อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดไปนะคะ เพียงแค่เรายอมรับและอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ ไพ่ใบนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานของหมายเลข ยี่สิบสี่ นะคะ พักผ่อนนะคะ ทำใจให้สบาย ทำใจให้ร่มๆ อะไรจะเกิดก็จะเกิดนะคะ ก็อยู่ในพื้นที่ของเรานะคะประมาณนี้เลยนะ อารมณ์ energy ภาพใบนี้นะ มาดูค่ะ ใบนี้ค่ะ New Life คนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้มันมีความสดใสมากขึ้น คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะนะ หรือว่าคุณจะได้เริ่มต้นเนี่ย มันมีไพ่การเดินทางการโยกย้าย คุณอาจจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ และพบเจอคนใหม่ๆ คนที่เป็นคนคนนี้ก็ได้นะคะนะ คนที่เป็นชาวมังกรหรือชาวกรกฎก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุดินขึ้นครบทุกธาตุเลยนะ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนับจากนี้ไปนะคะ พลังงานของหมายเลข สามสิบเก้า หรือถ้าใครที่ดีลกับคนลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ทุกวันนะคะ ทุกๆวันนะคะ จะมีแต่ความสดใส energy ที่ดีนะคะ ในทุกๆวันเลยนะ energy ภาพใบนี้ส่งประมาณนี้เลยนะคะ มาดูค่ะอีกหนึ่งใบ อุ๊ย คุณและเขาเนี่ยเข้ามาเติมเต็มกันจริงๆนะ All that glitter เห็นไหมคะ พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ การมีกินมีใช้การเป็นคู่ค่ะ หน้ากากสองใบนี้มีความเป็นคู่กัน และเป็นคู่ที่เห็นไหมเอ่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลท่านส่งมาให้คุณได้หนุนนำกันนะ มีดวงหนุนนำกันนะ เมื่อได้คบกันแล้ว เมื่อได้อยู่ใกล้กันแล้ว เมื่อได้ใช้ชีวิตคู่กันแล้วนะคะ จะนำพาแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะคะ อาชีพความมั่นคง ส่งถึงกัน คุณเป็นคู่หนุนนำกันจริงๆนะคะ ภาพใบนี้นะ คุณจะ มีกินมีใช้ตลอดชีวิตตลอดชีพของคุณเลยทั้งคู่นะคะ นะ ดวงส่งเสริมกันดีมาก พลังงานของหมายเลข สิบหก นะ มาดูใบสุดท้ายค่ะ By the book ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆเติบโตและเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เห็นช้างไหมคะ ช้างน้อยเนี่ยมันจะมีวิวัฒนาการค่ะนะ คุณจะได้เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ หรือว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งเลย หนังสือทางความรักนะคะ คู่รักคนรักนะคะ จะได้เดินไปด้วยกันแบบนี้คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะนะ จะได้สร้างครอบครัวร่วมกันพลังงานของหมายเลข สิบเอ็ด นะคะ พลังงานของความเป็นคู่นะคะนะ คนคนนี้แหละจะเป็นคู่แท้คู่รักของคุณในอนาคตนะคะ มาดูพี่ไพ่ Romance นะคะ Romance Angel เขาความรู้สึกของเขากับสิ่งที่เขาอยากทำกับคุณณตอนนี้นะคะ กำลังเกิดอะไรขึ้นนะคะ หรือสถานการณ์กำลังเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ พี่ Romance นะคะ Romance Angel อยากแนะนำอะไรคะ หรือความรู้สึกที่เขาอยากทำกับคุณมากที่สุดณตอนนี้นะคะ คืออะไรคะ เปิดแปดไปนะคะ ใบนี้บอกว่า passion มันมีความหลงใหลกันมากจ้า Devil ขึ้น passion ขึ้น แรงปรารถนา แรงความต้องการ สิบแปด บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้า บวกเนี่ย มันมีเต็มหัวใจเต็มความรู้สึกนะ จิตวิญญาณของคุณนะมันเชื่อมต่อกันนะคะ มันตัดกันขาดยาก มันยังคงมีความต้องการกันเสมอตลอดเวลา all the time <laughs> energy ตารู้สึกแบบนั้นเลยนะ แล้วต่อมาค่ะ เนี่ยคุณน่ะ คุณและเขาบางคนนะ บางคนบางคู่จะต้องไปโฟกัสก่อนนะ อย่างที่ตาลบอกคือเรื่องการเงินและอาชีพอ่ะ มันมีปัญหาค่ะ นะ ตอนนี้ต่างคนต่างมีปัญหาอยู่ หรืออาจจะเป็นพลังงานของเขาเองก็ดี หรือตัวคุณเองก็ดีนะ ตอนนี้ติดปัญหาในเรื่องของการงานและอาชีพรวมทั้งการเงินด้วยนะ มันมีอุปสรรคต่อความรักของคุณณตอนนี้ที่เป็นอยู่นะคะ มาดูอีกหนึ่งใบค่ะ To love เขาและคุณคือรักแท้ที่มีต่อกันนะคะ เป็นรักแท้นี่แหละ ความรักความโรแมนติกของชีวิตคู่นะคะ ได้พบเจอแล้วรักแท้ของฉัน อะไรประมาณนี้นะ คุณจะรู้ได้ด้วยหัวใจของคุณเองนะคะ ด้วยสตินะคะ ด้วยสติและเหตุและผลนะ ไม่ได้ใช้อารมณ์และกามาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณจะรู้เลยว่าใช่คู่ของคุณไหม ด้วยหัวใจของคุณจะบอกเลยนะคะ Uh, healing family issue ค่ะนะ บางคนก็ต้องไป healing ปัญหาของครอบครัวตัวเองนะคะ ครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ และความรักของคุณจะดีก็ต่อเมื่อคุณได้ healing กับครอบครัวของคุณแล้วนะคะ energy ภายในครอบครัวของคุณแล้วนะคะ หรือใครที่มีพลังงานเคยใช้ชีวิตคู่กันมาก่อนนะ คุณจะต้องได้มีการเคลียร์ เคลียร์พลังงาน ความเข้าไม่เข้าใจประเด็นปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ในชีวิตคู่จะได้เคลียร์กัน แล้วก็ความรักของคุณก็จะดีขึ้นนะคะ มาดูอีกสี่ใบสุดท้ายนะคะ สี่ใบสุดท้ายเขาบอกว่า separate ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่จะต้องแยกจากกัน ห่างหายกันไปนะ ต่างคนต่างต้องไปโฟกัสอย่างที่ตาลบอกนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่ห่างไกลจากคนที่คุณรักนะคะ คู่ของคุณนะ และมันก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ ที่จะถึงเวลาที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะ ขึ้นอยู่ว่าพลังงานของคุณและเขาน่ะปลดล็อกหรือยังนะคะ ด้วยปลดล็อกในเรื่องด้วย ความมั่นคงอาชีพรวมทั้งการ healing เนี่ย จุดๆนี้คุณทั้งคู่ปลดล็อกหรือยัง ถ้าคุณปลดล็อกกันแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์แล้วปลดล็อกแล้วนะ เวลาที่จะกลับมารวมตัวกันหรือมาเจอกันมาอยู่ด้วยกันก็ใกล้ใกล้มากขึ้นแล้วนะ ใกล้มากขึ้นแล้วนะ ใบนี้ค่ะ attraction passion มาพร้อมกับ attraction แรงดึงดูดมหาศาลเกินต้าน เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วเมื่อแบบใกล้ชิดกันแค่แบบเจอหน้ากันก็แบบอยากจะโผล่เข้าไปหาแล้วเนี่ย ความรักความโรแมนติกที่คุณไม่สามารถแบบห้ามความรู้สึกคุณได้ ห้ามใจคุณได้เมื่อได้เจอกันแล้วนะคะ มันเหมือนแรงดึงดูดที่แบบดึงเข้าหากันเหมือนแม่เหล็กอะค่ะนะ คุณและเขาจะได้ใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ ก็ใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันอย่างเต็มที่นะคะไพ่ใบนี้ค่ะ Heart to Heart Conversation เห็นไหม Two of Cups ขึ้นมากับ Heart to Heart Conversation คุณสื่อสารกันผ่าน ใจสื่อถึงใจค่ะนะ ใจสื่อถึงใจ มันมีอะไรมากกว่าคำพูดนะ ความรู้สึกของคุณน่ะสามารถส่งถึงกันได้นะคะ ก็ใช้ใจสื่อถึงใจได้ และก็ต้องมีคำพูดด้วยนะจ๊ะ <laughs> ใจสื่อถึงใจบางคนก็อ่านไม่ออกค่ะ คิดไม่ออกว่าเขารู้สึกยังไง ก็จะต้องมีคำพูดเข้ามาร่วมด้วยนะคะ เปิดใจพูดจากันจริงใจตรงไปตรงมานะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไร เขารู้สึกอย่างไร สื่อสารกันให้มากๆนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ Heart to Heart to Heart Conversation สุดท้ายค่ะ สุดท้ายนะ อ่า Romantic Feeling ค่ะ ความรู้สึกที่คุณและเขามี ที่มีให้กันนะคะ คือความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ ใต้สำรับอยากรู้ไหม Soulmate ขึ้นค่ะ ไพ่ใบนี้นะ Soulmate ใต้สำรับคือ Soulmate นะคะ เปิดให้ละกันนะคะ เป็น เก้าใบนะ เลขสวยๆนะ เก้าใบ คุณและเขามีความเป็นคู่กัน เป็น Soulmate กัน แล้วก็ความรู้สึกที่คุณและเขามีให้กัน มันคือความรู้สึกที่แท้จริง เป็นรักแท้รักจริงที่มีให้กัน มันคุ้มค่ากับการสำรวจความรักครั้งนี้นะคะ มันคุ้มค่ากับการเรียนรู้กับความรักครั้งนี้นะคะ เขาคนนี้แหละคือเนื้อคู่คู่รักคนรักของคุณ คือคู่ชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ Soulmate ขึ้นใบสุดท้ายนะคะ นี่คือพลังงานความรักของใครจ๊ะ ใช่ความรักของคุณไหมเอ่ย ถ้าใช่ใกล้เคียงก็รับพลังงานดีๆ energy ที่ดีแบบนี้ไปนะคะ วันนี้ตานำความสุขมาให้กับคุณทุกคนแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ สุขสมหวังนะกับทุกสิ่งเลยที่คุณปรารถนา การเงินการงานอาชีพความมั่นคง รวมทั้งความรักคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่ถูกใจ และถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมนะคะ คนที่รักและซื่อสัตย์และจะเป็นคู่ชีวิตตราบชั่วนิรันดร์นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย